วันนี้ประเด็นใหญ่ที่ทุกคนตั้งคำถามพี่วี
ครับ โอ้นี่ถามมาเยอะไปที่ไหนใครๆก็ถาม
รัฐบาลอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยที่เขาทำงานอยู่ยาวไหม
อยู่ยาวไหม ทำไมพอเพิ่งมาเริ่มเพิ่งประชุมครม.ได้ครั้งเดียวเองนะ
อ่า
เพิ่งแถลงนโยบายเสร็จนะทำไมคำถามนี้มาเร็วจัง
อ่ามันมา
ก็ได้จากได้บทเรียนจากนายกเศรษฐา
ใช่
เพราะตอนนั้นคิดว่าจะอยู่ยาวอย่างน้อยสามปี
อืม
และนายกอิงจะมาปีที่สี่
อืม
ที่ไหนได้อยู่แค่สามร้อยห้าสิบเจ็ดวัน
แค่ ปีปีกว่า
ไม่สามร้อยห้าสิบเจ็ด
อ่ะ สามร้อยห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดวัน
สามร้อยหกสิบห้าวันคือหนึ่งปีอันนี้อยู่ไม่ถึงหนึ่งปี
อันนี้สามร้อยห้าสิบเจ็ด คือพอนายกเศรษฐาอยู่แค่สามร้อยห้าสิบเจ็ด
อ่า
นายกอุ๊งอิ๊งมาเนี่ยคนเลยถามแต่วันแรกเลย
อ่า
จะอยู่ยาวไหม
ถามเพราะว่าหนึ่ง ชักไม่เชื่อมั่นกับนายกที่อายุน้อยที่สุดอันนี้เรื่องหนึ่งนะ
ทำไมมันเกี่ยวอะไรอายุน้อยหลายประเทศก็อายุน้อยเยอะ
อันนี้หนึ่งสองมีนักร้องร้องมากมาย
เออ
ร้องมากมายที่
นักร้อง นักร้องร้องมากมายและที่ร้องเนี่ยคือนักร้องร้องมากไม่น่าสนใจเท่ากับนักร้องร้องเกี่ยวข้องกับจริยธรรม
ใช่
และก็ดูเรื่องของคำวินิจฉัยนายกเศรษฐาที่ผ่านมาแล้วเนี่ย
อืม
แค่รัฐมนตรีไม่ต้องพูดถึงจริยธรรมตัวนายกตรงๆนะ
อ่า
แค่รัฐมนตรีที่นายกแต่งตั้งเนี่ย
ครับ
ใครสักคนเนี่ยในสามในสามสิบห้าเนี่ย
ถ้ามีปัญหาเนี่ย ก็โดนเหมือนกัน
โดนสักคนเนี่ยถึงนายกแน่นอน
ใช่
เลยมีคำถามเนี่ยว่านายกแพทองธารชินวัตรเนี่ย
อืม
จะอยู่ยาวไหม
เนี่ยอันนี้
อ่ะยังมีคำถามมีอะไรอีกเป็นเป็นประเด็นอะไรอีก
ต่อมา มันมีว่าเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญอีก
แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมีผลเหรอ
มีผลนะพี่วีจุดติดนะเอา
อืม
ดูนะ ที่เขากำลังเร่งแก้กันอยู่เนี่ยมันแก้ว่าด้วยเรื่องอะไร
รายมาตรารายมาตราว่าด้วย
รายมาตรา
ว่าด้วยจริยธรรมกับเรื่องเกี่ยวกับยุบพรรค
เอาคราวนี้มาดูแล้วจริยธรรมมันเกี่ยวพันกับใคร
ก็นักการเมืองไง
เกี่ยวพันกับนักการเมืองเกี่ยวพันกับนักการเมืองที่ไหนเพื่อไทยเกี่ยวพันกับนักการเมืองไหนก้าวไกลที่แปลงแปลงกายเป็นพรรคประชาชน
อ่า
อย่าลืมนะสี่สิบสี่คนน่ะ
ในป
ที่โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองน่ะ
ปปชปปช
ที่ร่วมน่ะ
ครับ
โดนอะไร
ก็เรื่องจริยธรรมไง
เข้าข่ายจริยธรรม
อ่า
เห็นไหมแสดงว่าคุณแก้เพื่อตัวคุณไม่ให้มีจริยธรรม
อืมซึ่งตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นกับดักอีก
ซึ่งตรงนี้มันมีสองบางส่วนคนที่ไม่จะล้มรัฐบาลก็หวังจะจุด
อ่า
ให้ติดตอนเรื่องปมแก้รัฐธรรมนูญ
ใช่
ขณะที่ฝั่งของทั้งรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านอย่างประชาชนก็มองว่าที่ผ่านมาจริยธรรมมันเข้มเกินเหตุเพราะแล้วแต่ว่าใครจะแย่งมวลชน
อ่า
อุดมการณ์ความเชื่อตรงนี้ได้อันนั้นหนึ่งอันที่ต่อไป
อุดมการณ์ ถูกอ่า
กฎหมายนิรโทษกรรมล่ะมีผลไหมมีผลไหม
ใช่มีตอนนี้กำลังขับเคลื่อนข้างในอยู่
ที่บอกว่ามีก็น่าสนใจตรงว่ากฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยเคยทำความลำบากให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์มาแล้วนะ
ใช่สุดซอยหรือไม่
เนี่ยสุดซอยมาแล้วนะ
อ่ะนี่นี่เห็นไหม
ครับ
ว่าด้วยเรื่องนิรโทษกรรม
ครับ
ว่าด้วยเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ
มีอะไรอีก
ว่าด้วยเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต
เอาเป็นว่ารวมๆว่าด้วยปัญหาเศรษฐกิจอะ
ใช่
ปัญหาเศรษฐกิจอะเพราะปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้มันหนักอยู่แล้วนะ
อืม
ถ้ารัฐบาลเพื่อไทยแก้ไม่ได้นี่โอ้ก็ถูกแรงกดดันไง
อ่า
ต้องบอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยเข้ามากับความหวัง branding เรื่องอะไรแก้นโยบายด้านเศรษฐกิจนะที่ผ่านมาเนี่ยทุกตั้งแต่นายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์นายกสมัครอะไรแล้วแต่เนี่ย
แก้เศรษฐกิจ เอา แบรนด์แบรนด์ไทยรักไทย
แบรนด์ไทยรักไทย
เติบโตได้เพราะแนวเป็นมืออาชีพในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
แบรนด์ชินวัตรกรุ๊ปเนี่ย
อ่า
พรรคชินวัตรกรุ๊ปเนี่ยที่พรรคการเมืองในเครือข่ายเนี่ยนะ
ใช่
มา branding เรื่องของแก้เศรษฐกิจนะโดดเด่นเพราะถ้าเพื่อไทยยุคนายกอุ๊งอิ๊งจัดการเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้นะจะแรงกดดันตอนนี้มันจะดีหน่อยตรงที่ตลาดตลาดหุ้นนะ
อืม อ่าน จะ
มันอารมณ์ดี
ใช่เอานี่นะ
มีอะไรไหมตัวตัวแปรมีอะไรไหม
ว่า เอาตัวแปรแค่นี้พอ
อ่า
นะตัวแปรแค่นี้พอ ตัวแปรเรื่องโยกย้ายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่ากัน
มีผลไหม เออ
เริ่มเริ่มเกลี่ย
เกลี่ยอำนาจ
ความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจเก่าอำนาจใหม่
ให้ลงตัว
ให้ลงตัว
อืม
ตอนนี้ประเด็นใหญ่ที่สุดที่ทุกคนต้องถามแล้วมรสุมเหล่านี้จะทำให้นายกแพทองธารเนี่ย ดำรงตำแหน่งในฐานะนายกรัฐมนตรีที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยยาวนานแค่ไหน
อืม
มาดูแต่ละเรื่องนะ
อ่ะ
เอาตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนายกแพทองธารเข้าดำรงตำแหน่ง
อืม
ภูมิคุ้มกันนายกถูกสร้างขึ้นปึ้งทันที
อืม
คือความเชื่อมั่นในตลาดหุ้นตลาดทุน
ทำไมขึ้นเร็วนะ ไอ้เนี่ยหุ้นแบบเป็นร้อยจุดแล้วเนี่ย
พี่วีถ้าทำถูกทุกอย่างถูกหมดเลย กระบวนการในเรื่องของการดันตลาดหุ้นให้เกิดความเชื่อมั่นและ ดันขึ้นมาจาก หนึ่งพันสองร้อย จุด
เออนะ
ขึ้นมาเป็นเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย เกือบ หนึ่งพันห้าร้อยเนี่ย
ผมบอกแล้วว่าร้อยกว่าจุด
คุณคิดว่ามันเกิดขึ้นจากนักลงทุนอย่างเดียวเหรอ
มันอยู่ที่การ manage ครับ
ถูกต้องครับ
บริหารต้องบริหารจัดการ
เอางี้นะอย่าให้เราพูดว่ากองทุนไหนบ้าง
<laughs>
อย่าให้พูดว่า fund manager รายใดบ้าง
มันมันเป็นเพราะจังหวะที่เหมาะสมกับการก่อกำเนิดของวายุภักษ์หรือเปล่าด้วยป่ะอาจจะเป็นตัวแปร
วาวายุภักษ์เป็นตัวหนุนครับแต่เริ่มต้นเนี่ยพูดง่ายๆมีเจ้าครับ
ตัวหนุน มีเจ้านะ
เอานี่ผมบอกให้เจ้าขนาดไหน
<laughs> เจ้าใหญ่ไหม
ตั้งแต่เริ่มจากวันแรกๆที่เข้าสู่ตำแหน่ง ใครเข้าไปดำเนินการเรื่องหุ้นขาดทุนผมดูแล
นั่นเลย
อืม
โอ้โหนี่เจ้าใหญ่ดีเจ้าใหญ่มากที่บอกว่าทำไมตลาดหุ้น
หลัง
มีผลสำคัญก็เรียกว่าดัชนีหุ้นมันก็เรียกว่าถ้าเชิงเศรษฐศาสตร์ก็
อืม
leading indicator คือตัวชี้นำทิศทางคือบรรยากาศอารมณ์อ่ะมันไม่ใช่แฟกต์จริงๆแต่ว่ามันเหนือความเชื่อมั่นอารมณ์อ่ะใช่ไหม
ใช่ อืม อ่า
ชี้นำไปข้างหน้าว่าทิศทางข้างหน้ามันกำลังดี
ชี้นำไปข้างหน้า ถูก
เออ
และผลของการพูดคุยวันนั้นนำมาซึ่งหุ้นปัจจุบันที่ เกินมาร่วมสองร้อยกว่าจุดอ่ะ
โอ้โหนี่ขึ้นมา
เห็นไหม
ใช่ไหม
ตอนนี้ไอ้พันธะเหล่านั้นจบ
แล้วก็คือคนจัดการเขาเป็นนะเขารู้ว่าที่ผ่านมามันมีคนที่เอาหุ้นไปเล่นนั่นใช่ไหมไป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 
ไปตึงไว้เนี่ย
short ใช่ไหมเขาเรียก short ใช่ไหม
อ่าไปช็อตไว้
ถึงพอหุ้นขึ้นปั๊บต้องรีบมาซื้อหุ้นเพื่อไปส่งมอบใช่ไหม
ใช่ ใช่เห็นไหม
ทำไมกลไกเหล่านี้ไม่ทำตอนนั้น ผมไม่เข้าใจไม่ทำทำไมมันก็เห็น
การจัดการ
เมเนจจัดการเครือข่ายมีเครือข่ายไหม
เครือข่าย trust
อ๋อทรัสด้วย
ที่คุณเชื่อมั่น
อืม
เห็นไหมนะตอนนี้นายกอุ๊งอิ๊งมีภูมิคุ้มกันเรื่องตลาดหุ้นตลาดทุนเรียบร้อยแล้ว
เออ
นี่ยังไม่นับวายุภักษ์ที่กำลังเข้าไปสู่ตลาดจากการระดมทุนนะ
ผม นักทุนเขาเชื่อแบบนี้ไหมว่า ทั้งหมดเขามั่นใจว่าที่ปรึกษา ที่ไม่เป็นทางการอย่างคุณทักษิณเนี่ยเมเนจอยู่ ทำให้คนเชื่อ
เอางี้นะฟัน
เขาเชื่อว่าเนี่ย คุณทักษิณให้คำแนะนำเนี่ยต้องเอาอยู่แน่นอน
เอางี้นะ เพื่อคำตอบตรงนี้
เออ
fund manager รายใหญ่อย่างน้อยสามรายจากสิงคโปร์ผมเจอหน้ามาแล้ว ผมถามแล้วว่าคุณเข้าไหมเขาบอกเข้า
<laughs> สิงคโปร์เลย ไม่เข้าไม่เข้าไม่ได้
เข้าเข้าตั้งแต่ ชื่อของนายกแพทองธารเข้าไปสู่โหวตกันที่สภาแล้วผ่าน
โอ้เขารู้เลยว่าชื่อแพทองธารมาเนี่ยมันคืออะไรตามมา
ลึบเลย สิงคโปร์กลัวคนเดียว
กลัวคุณทักษิณชินวัตร
<laughs> เห็นไหมล่ะ
เออ
แล้วเขาเชื่อคุณทักษิณไหม
เขาเชื่อดิ
เห็นไหม
ความกลัวความเชื่ออันเดียวกันนะ
อันนี้นะต่อมากองทุนหัวดำที่แปลงเป็นหัวขาวอยู่ในเมืองไทย
เออ
ที่กระจรกระจายเป็นเครือข่ายอยู่ร่วม ยี่สิบกว่ากองทุน
ไอ้พวกพวกที่ทำ naked short เนี่ย
กลุ่มนี้ก็พรึบ
เหรอ
เลยทำให้เกาะ
ต้องรีบซื้อนะ
หุ้นขึ้นตอนนี้เรื่องหุ้นที่เคยกดทับรัฐบาลมา
หุ้นตอนนี้ต้องต้องบอกเรื่องหุ้นเนี่ยนิ่งแล้ว
จบ อ่า
ตอนนี้มันดูที่โครงสร้างอื่นๆที่เป็นปัญหาเช่นเรื่องของเอ่อหนี้ปัญหาหนี้ครัวเรือน
อืม
ปัญหานโยบายการเงิน
อืม
ของจุดนี้ใหญ่ๆนะ
พี่วีมันจะเด้งขึ้นไปอีกหนึ่งพอเฟดลดดอกเบี้ยลงมาห้าสิบตังค์
โอ้โหนี่แรงรุนแรงมาก
เงินมันจะไหลกระจายออกมา
ครับ
ก็ไปไหนล่ะมันต้องไปหาเงินเนี่ยจะไหลจาก ที่ต่ำไปหาที่สูง
ไป คืออัตราดอกเบี้ยสูง
น้ำจะไหลจาก
ที่สูง
ที่สูงลงมาหาที่ต่ำ
ซึ่งไม่แปลกนะฮะสะท้อนผ่านอะไรไหมสะท้อนผ่านอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทเราแข็งโป๊ก
อ่า เห็นไหม
อ่ะอันนี้เพราะเรื่องของหุ้นเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่ตอนนี้แก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็นั่นเอง
อ่ะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวว่าเอาอีกตัวหนึ่งคือแก้น้ำท่วม
อ๋อแค่น้ำท่วมอ๋อน้ำท่วม
ตอนนี้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมกลบกลบในเรื่องทุกอย่างเพราะทุกคนจะรุมมารุมมาตุ้มเข้าไป ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย
เออลุงเออลุงป้อมยังลงนะ
เห็นไหม ลุงป้อมยังลงนายกอุ๊งอิ๊งก็ลงรัฐบาลก็ลง
เออ ลง
รัฐบาลอุ๊งอิ๊งตั้งงบไว้ สามพัน กว่าล้าน
ครับ
ไอ้นี่ก็เป็นภูมิคุ้มกันอีกคนอื่นนะช่วยเหลืองบงบประมาณกำหนดเนี่ยตอนนี้รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง ห้าพัน เจ็ดพัน เก้าพัน
เออถูกต้อง
นะ แล้วไม่ใช่ใครเบิกได้นะ นี่ที่ปรึกษาดีดีเก่งมาก ต้องชมเลย ตั้งคณะกรรมการเหมือนกับสคบเดิมที่ลุงตู่ทำเรื่องโควิดเลย
อ๋อตั้งเฉพาะกันมา
ใครจะเบิกจ่ายต้องผ่านคณะกรรมการชุดนี้ก่อน
มาดู เออ
แล้วพิจารณาเป็นเกราะกำบังนายกอุ๊งอิ๊งอีก
นอกจากวางตรงนี้ในการเบิกงบประมาณเรื่องน้ำท่วมแล้วเนี่ย จงกรุณาหลังจากนี้นะ
อืม
องค์กรที่เกี่ยวกับน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยอยู่หลายๆที่เนี่ย
อ่า
จงบูรณาการนะครับ จงบูรณาการนะฮะ
คุณคิดเหมือนกับ
ใคร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินคิดอยู่ตรงนี้นะ
สีน้ำเงินคิดและร้องขอว่าให้โอนย้ายสนทช
เออ
ให้มาอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทยซะ และให้อำนาจผู้ว่านายอำเภอจัดการ
ผมผม ผมไม่ได้ ผมไม่ได้เสนอว่าสังกัดอะไรผมแค่เสนอว่าให้บูรณาการแต่บูรณาการเพราะมันมีหลายจุดไง
เออ
อยู่ที่กระทรวงเกษตร
อ่า
กรมชลประทานและสนนทนี้
อ่า ใช่
งบประมาณกระทรวงการคลังอยู่ที่กระทรวงทรัพย์
อืม
คือมันมีหลายกระทรวง
ใช่
และมันไม่บูรณาการกัน
นี่
หรืออาจจะอยู่ที่ ดี เอส ในการแบบเตือนภัย alert ด้วยนะ
ใช่อ่ะอันนี้
เออ
ก็เป็นภูมิคุ้มกันนายก
เรื่องน้ำท่วม น้ำท่วมผมเป็นน้ำท่วมถือว่าเป็น เป็นภูมิคุ้มกันแล้วกัน
ต่อมาแจกเงินดิจิตแจกเงินคนละพันก็เป็นภูมิคุ้มกันนายกรัฐมนตรี
เอออย่างน้อยก็
คุณเห็นภาพไหม
ถึงแม้ยังไม่เต็มรูปแบบ
อ่า
แจกแค่ สิบสี่จุดห้า ล้านคนคิดเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งแพ็กเกจ
อืม
สี่สิบห้า ล้านคนทำไปแล้ว สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่
อย่างน้อยก็ได้ทำไปแล้วแล้วแจกเป็นเงินสดเนี่ยมันจับต้องได้เลยไหม
เป็นภูมิคุ้มกัน
เป็นภูมิเลยเหรอ
และรู้ด้วยว่าเมื่อก๊อกหนึ่งไปก๊อกสองจะตามมา
เออ
ประชาชนก็รอ
อ่ะ
ในขณะเดียวกันมันมันก็มีจุดสุ่มเสี่ยงอยู่เรื่องเดียวที่เขาบอกตกลงถ้าทำพลาดเรื่องเดียวนะรัฐบาลก็พัง
อ่ะภูมิคุ้มกันตอนนี้ตลาดหุ้นดีภูมิคุ้มกันเรื่องของจัดการเรื่องน้ำท่วมก็โอเคอยู่นะ
อ่า อ่าโอเค
ภูมิภูมิคุ้มกันเรื่องของการลุยแจกเงินดิจิตอลไปแล้วนำร่องไปก่อนอย่างน้อย
อืม
สิบสี่จุดห้า ล้านก็ได้ทำไปแล้วอันนี้คือภูมิคุ้มกันรอบนะแต่ความเสี่ยงอันแรกเลยต้องระวัง
อืม ภูมิคุ้มกันอีกตัวหนึ่ง
มียังมีเหรอ
ภูมิคุ้มกันอีกตัวเมื่อกี้พี่บีถามคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นภูมิคุ้มกันรัฐบาลอุ๊งอิ๊งครับ
เอ้าเป็นภูมิคุ้มกันหรือว่าเป็นความเสี่ยง
ในทางหนึ่งเป็นความเสี่ยงเช่นกรณีที่เราพูดถึงเมื่อกี้จริยธรรม
ถ้าแก้ถ้าแก้
แก้จริยธรรมตกลงคุณยกยวงเพื่อคุณไหมอันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง
คือ คือถ้าสังคมมองว่าแก้จริยธรรมเพื่อ เพื่อคุณอะเพื่อนักการเมืองไอเนี้ยไม่ดี
อืม ไม่ดี
แต่ถ้าแก้จริยธรรมเพื่อให้คนเข้าสู่อำนาจแล้วเนี่ยใช่ไหมมัน
อืม
คือไม่เข้มเกินไปอ่ะ
อ่ะ ทีนี้การแก้รัฐธรรมนูญ
มันต้องใช้เวลา
ฝั่งหนึ่งมีความเสี่ยงอีกฝั่งหนึ่งคือภูมิคุ้มกันเพราะเมื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่มันคือการทอดระยะเวลาในการบริหารงานของรัฐบาลแพทองธาร
เอ่อถ้าแก้รัฐธรรมนูญ
คุณอย่าลืมนะแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่เกิดปีเดียวทำเสร็จนะ
ประมาณประมาณสองปี
อ่ะเห็นไหม
สองปี
เอา
สองปีกระบวนการขั้นตอนสองปี
กระบวนการกว่าจะตั้งสสรกว่าจะทำประชามติกว่าจะยาวนาน
ไม่ถ้า
ผมว่าเกินสองปี
ถ้าแก้ทั้งฉบับถ้าแก้รายมาตรา
ถึงหลายมาตราก็ก็จะแก้เยอะนี่
เอาเอาเป็นว่าประมาณสองปีแล้วกัน
อ่าเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือรัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะอยู่ยาวหรือไม่สิ่งเหล่านี้ทำให้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งอยู่ยาวเพราะถ้าอยู่สั้นแก้ไขแล้วดูก็ล้มไปใหม่อีก
สองปี เออ เออเพราะทุกคนก็ประคับประคองกัน
เห็นไหม ทุกคนประคับประคอง
อ่ะ
และสุดท้ายที่จะทำให้อยู่ยาวไม่อยู่ยาวอยู่ที่อะไรรู้ป่ะ
ครับ
การ รอมชอมอำนาจกันระหว่างอำนาจเก่า
กับอำนาจใหม่
กับอำนาจใหม่ที่กำลังทำงานกันอยู่ตอนนี้
ของเพื่อไทย ก็คือเรื่องของการจัดสรรแต่งตั้งโยกย้ายต่างๆโดยเฉพาะในกองทัพ
อืม ใช่
และก็ข้าราชการในกระทรวงหลักๆ
อืม
แต่อันนั้นคือโอกาสปัจจัยตัวแปรอยู่ยาวแต่ตัวที่เสี่ยงยังเป็นตัวเสี่ยงเดิมอยู่เนี่ย
อืม
นิรโทษกรรมเนี่ยสรุปยังไง
ตอนนี้นะ
ครับ
ตอนนี้
คืบหน้าถึงไหน
คุณเห็นภาพไหมหนึ่ง วันก่อนคุณเห็นณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ
นายกใส่เกลือ
ร้องขึ้นมาเสนอบอกว่าต้องเอาผิด
เสนอ ครับ
กับทหารที่เข่นฆ่าประชาชน
อืมอืม
เป้าคืออะไร เสนอไปเนี่ยดีๆแต่ปลายทางมุ่งเน้นไปบอกว่าถึงเวลาหรือยังที่เราจะมาพูดคุยเรื่องนิรโทษกรรม
อ๋อเป้าหมายต้องการไอ้ไปคุยตรงนั้น
ใช่
อืม
เวทีนิรโทษกรรมจะมีการพูดคุยกันมันไปไหนซะแล้วตอนนี้เดิมทีเนี่ย
ครับ
จะแก้ไขกฎหมายเลิกความผิดทางการเมืองจำได้ไหม
คือตอนนั้นยังเถียงกันเลยว่าชั้นกรรมาธิการเนี่ย
อ่า
จะมีพวกคดีหนึ่งสองหรือไม่หรือไม่แต่ตอนนี้อย่าลืมนะกรณีของเจ้าพนักงานด้วยนะ
อ่า ใช่
ต้องนิรโทษกรรมต้องเกี่ยวข้องด้วยนะคือถ้าไม่ดึงเจ้าพนักงานเข้าเกี่ยวข้องในกระบวนการเนี่ย
ไม่มีทาง
มันไม่ทำเออเพราะต้องดูต่อไปว่าเส้นทางของนิรโทษกรรมซึ่งมีเป็นบทเรียนสำคัญสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์
เห็นไหมล่ะ อืม
และนำไปสู่การรัฐประหารยึดอำนาจเมื่อปีห้าเจ็ดเนี่ย มันจะมาหลอนอีกไหม
ผมให้ผมฟันธงนะ
ครับ
ผมฟันธงได้เลยว่ารัฐบาลแพทองธารจะอยู่ยาว
อยู่ยาวนะ
เพราะสร้างภูมิคุ้มกันสร้างภูมิคุ้มกันสร้างภูมิคุ้มกัน
เหรอ
ล้อมไว้หมดแล้ว
ครับและก็
อ่า
ที่ปรึกษาใหญ่อย่างคุณทักษิณเนี่ยผ่านมา
เอาคุณไม่ได้หมายถึงบ้านพิษเหรอ
ที่ปรึกษาใหญ่เนี่ยผ่านบทเรียนเห็นอะไรมา <laughs> จุดอ่อนของการยึดอำนาจมา <laughs> สองสามรอบแล้วเนี่ยหรือว่าการผูกขาดเบ็ดเสร็จมาทำให้เกิดปัญหาเนี่ย ควรใช้บทเรียนนั้น กับนายกแพทองธารนะ